เชี่ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันยิงผียิงคนมาวะเนี่ย
ผมหาก่อน มันน่าจะยิงผีแล้วกระสุนมันเฉียดขึ้นมา
มองไม่เห็นเลย
โอ้โหไม่มีกล้องวัดระยะด้วย
กะเอาตะโย เรา mark จุด trader ได้นี่เรา mark ได้นี่ตะโย
เออว่ะ
กดตัว T mark ได้มันขึ้นปะ
อุ้ย
ดอยตายเหรอ
ผมตาย ไอ้เหี้ย
M243 350 เมตร
มันอยู่ประมาณไหนอะ
M24 ใช่ไหม A3
เออ
ปืนที่ผมถือเลย
ใช่ แล้วยิงไม่มีเสียงด้วยนะ
มองไม่เห็นเลย
ปืนน่าจะเก็บเสียง
อยู่ข้างบนนะตะโย
ระวังมันมานะ <coughs> อยู่ตรงไหนวะโอ้โหแล้วกว่าจะผมจะวิ่งขึ้นไปถึง ใช่ผมอยู่ข้างบนดาดฟ้า
แม่นนั่นนะแม่นนะเห็นตะโย
แม่นอยู่แม่นแม่นอยู่ตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่ได้ยิงไงนี่เพราะว่ากระสุนมันเฉียดขึ้นไปสูงมากเลยมันน่าจะยิงซอมบี้ไง
แสดงว่าเขาเฉียงขึ้นแบบ
เออ เอาคูณสี่ ให้ตะโยไม่ทันละ ตะโยตายแล้วครับคุณดีเลอร์
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเกิดผิดทาง อ๋อนี่เอ้ยยังไม่เกิดนี่หว่า
ใช่ M2 แม่งยิงเป๊ะเงียบชิบหายเนาะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เอาไงเอา
แล้วยิงเป๊ะอย่างเดียวอ่ะ
เออ you are dead ขึ้นเลยอะไม่มีสลบ
เออแสดงว่าแม่นแม่นนั้นอ่ะ
333 338ไม่มีสลบ <chuckles>
อืม เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ถ้าจะถอยอะถ้าจะถอยถอยทันนะหรือไม่งั้นก็เล่นไปเลยก็ได้
เก็บปืนตะโยถอยได้อยู่นะ
เอาแค่ปืนก็พอก็ได้ถ้าจะถอยก็
ผมเก็บไหมล่ะ
รอ
เอาไหม
รอ รอว่าจังหวะตอนขึ้นน่ะระวังโดนแต่มันยิงผมตายปุ๊บมันต้องชาร์จแน่
ต้องรีบไปทำอยู่บนใช่ไหม
ๆใช่อะบนสุดเอาแค่ปืนกับแม็กเก็บไว้ก็พอแล้ว
งั้นผมไปเอาปืนนะ
ไม่งั้นก็ใช้เล่นไปเลย ของมันหานี่อยู่
ต้องขึ้น ตะโยนอนใช่ไหมนอนแล้วโดนใช่ไหม
นอนผม ไม่ผมซูมหามันไง แล้วมันสวนมาเลย แล้วไม่รู้ว่าจุดไหนด้วยแสดงว่ามัน
ไหนตะโยอยู่ไหนอ่ะที่ตายอ่ะคุณมารี่
อยู่บนอยู่บนเลยครับอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้าง
เนี่ย ข้างบนอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมของมันถึงไม่เห็น drop เลยหรือว่า
ไหนศพที่ตรงคุณมารี่เหรอ
เนี่ยเห็นแถวแถวเนี้ยแล้วก็หายไปเลยอ่ะ
เอา ปืนมันต้องตกอยู่ข้างตัวนะ
แต่
ปืนตกข้างล่างเปล่า
แน่เลยเพราะว่ามันไม่มีข้างบนเลยค่ะ
ไม่มีปืนตะโย
ใช่ไม่มีปืนอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยมีเธอเห็นอะไรละ
ไหนอ่ะ
อยู่นี่ศพอยู่นี่ ผมเอาปืนก่อน
โอเค
มันชื่ออะไรอะที่ยิงผมเมื่อกี้
เดี๋ยวผมทิ้งของอื่น ยิงมาอีกแล้ว
นั่นไงนั่นไงใช่ไหมเออใช่หรือเปล่าหรือว่าซอมบี้ น่าจะซอมบี้มากกว่า
อย่าลุกขึ้นอย่าลุกขึ้นนะโดนแน่ เมื่อกี้ผมแอบไปตรงปล่องนั้นแล้วก็ซูมหามันยังยิงโดนเลย
จะลงไงวะเนี่ย
มันอย่าลืมเก็บแม็กนะครับเก็บมันมี3แม็กแล้วก็แม็กปืนอะไรไม่รู้อีกแม็กหนึ่งใช่ใช่
ในตัวเหรอ งั้นผมทิ้งของก่อน3แม็กเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมทิ้งอาหารนี้แล้วกันนะ
3แม็ก4แม็กอะมันมีแม็กปืนที่เราบอกอะที่มันมี แม็กของสไนอะไรไม่รู้
เออ
มาอีกอันหนึ่ง วิ่งถอยเข้าป่าทางไอ้นี่ได้อยู่
ใช่ใช่ต้องถอยเอาของให้ตโยถอยน่าจะได้อยู่ ไปสมิลงเลย
เดี๋ยวนะ
ลุกก็ลง ได้อยู่ ลง ทันโอเคตโยเกิดแล้วเหรอ
เกิดแล้วเกิดคาเมนก้ากำลังวิ่งขึ้นไปครับ โหแล้วมืดด้วย
ผมไม่น่าใช่น่าจะผม อุ้ยเกือบโดน เกือบโดน มันยิงไกลอยู่มันรีบไปเลย มืดกลางคืนอย่างเงี้ย
อ๋อออกขวาหรือซ้ายอ่ะ
วิ่งออกไป วิ่งออกเข้าป่าก่อนเข้าป่าเลย นี่มาเลย
มืดแล้ว
เออหมวกอะมีไนท์มีอะไรอีกนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมืดแป๊บเดียว
ไปวิ่งตรงด้วยเลยใช่
โอ้โหอะไรวะ
เหมือนผมโดนเมื่อกี้ว่ะโดนเฉียวๆว่ะ
แป๊ะเดียวเลย
เออโดนเฉียวอ่ะเมื่อกี้เลือดขาวเลือดเหลืองอยู่นี่ไง calm down already นี่ไงมันบอกอยู่
ใช่ไอตัวนี้เดี๋ยวที่ยิงผม
ใช่ใช่เนี่ยตัวนี้แหละ
ไซ วานุฟเหรอ
อ่า
มันเห็นตอนที่เราวิ่งขึ้นไปแน่เลย
อาจจะใช่ เราเข้าหาที่แอบก่อน มืดมาก ท่านผู้ชมผมเปิด night ให้แป๊บนึงครับไอ้เปิด night คนจนให้แป๊บนึง เข้าป่าก่อน
เปิด
ไฟฉายได้ไหมเนี่ย
มีตะเกียงแต่ไม่รู้ได้ไหมอ่ะ
ตะเกียงไม่ต้องมีนี่ดินี่ผมมีนี่
มีการ์ดอยู่นะคะ ลอง
การ์ดมีนี่ป่ะหัวตะเกียงมีเหรอ
มีค่ะ แล้วถ้าใช้
แต่โยไป trader ไป600 เมตรหน้าเนี่ยไปไหมคุณเมลี่ เนี่ย trader ข้างหน้า
นี่ไง
6 เมตรนี่หว่า อ๋อตะเกียงเหรอ